โดยถ้าพี่น้องถามว่าแล้วกาชงในที่เนาะ กาชงเตียนเหมือนเราโคตุอานั่นแหละร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนา
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถโดยถ้าพี่น้องถามว่าแล้วกาชงในที่เนาะ กาชงเตียนเหมือนเราโคตุอานั่นแหละร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนา ย้ำกันตลอดนั่นแหละพี่น้องนะนี่ยิ่งฤดูกาลนี้แล้วเนาะนะเกณฑ์เลือกตั้งเลยก็ต้องปานนี้แหละ นะนะถ้าโคโคโคเล่บัตรประชาชนบอกก็แล้วว่าเอ้เรานี่ <coughs> อย่าเล่เลยเมียในตัวเล่นะเหล็กมันมากในบัตรนะเอาไว้ใช่เลยนะ เดี๋ยวมันจะใส่ก็สแกนบัตรเลยก็หานะ เล่เล่อีนะก็เล่บัตรเดี๋ยวว่าวันหลังมาเนี่ยมาส่งเติมมาแล้วเนาะ นะคือสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนานี่นะเราก็หลีกเลี่ยง นะเราก็ใช้ดุลพินิจของเรานั่นแหละนะเราอีกาตรงไหนกาชงไหนก็ให้ไว้ไล่ชงมาเยอะ จงสละสิทธิ์ยังจงสายใจสิทธิ์ยังอืมจง นะนะกาในจงนั่นจะไปกานกจง <laughs> แต่แหละเหม็นก็กาผลนกจง นี่คือสิทธิที่ว่าเขาให้เรามาพิจารณา โดยถ้าพี่น้องถามว่าแล้วกาชงในที่เนาะ กาชงเตียนเหมือนเราโคตุอานั่นแหละร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนา นะ ดุนยากะฮัสนะพี่น้องอาคิเราะห์กะฮัสนะและในวันอาคิเราะห์โปรยจากไฟนรกนะ เอาหลักการนั้นเลยเนาะนะพิจารณาเลย นะดุนยาเราก็ปลอดภัยนะอาคิเราะห์นะเราก็ปลอดภัย เนาะ แต่ถ้าเราเอาเบียร์ที่ฮารัมมา เสร็จแล้วมาปนกับเบียร์ที่ฮาลาลนี่พี่น้องย้ำตลอดว่า มายังเราอัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่รับ นะเรามากินเบียร์นั้นอยู่ อ่านั่งซื้อเรามานั่งฟังพี่น้องนะว่าซอกเฮียนไม่เหลือนั่งเท้ากันนะสองสามชั่วโมงบุญก็ไม่ได้ อ่านกุรอานเราเวนใส่เร็วใส่ลาวนะยิงขยิงขยีตาเล่เร็วเล่ลาวเล่ไม่เห็นตัวพลำเจียในอก บุญก็ไม่ได้ ขาดทุนเปล่าๆนะนะถึงเพราะฉะนั้นนะเบี้ยขี้ยางเบี้ยเล็กๆน้อยๆที่ฮาลาลที่บริสุทธิ์พี่น้องนี่แหละ นะเลือกเอาที่บริสุทธิ์อ่า นะอย่าเอามา ปะปนกับเบียร์ที่ฮาลาลเบียร์บริสุทธิ์เลย นะมันขาดทุน แต่ถ้าเรามายังกาไม้บวชกาไม้พี่น้องนะอ่านกุรอานกาไม้เบื่อมาได้สักสิ่งหนึ่งเนาะแล้วอิบาดัตตัววันที่รับพือลาบ่เราไม่ทำได้สักสิ่งหนึ่งอืมก็กินไปแล้วนะ <laughs> ไม่รู้อิบาพือ เบื่อเชื่อทุกวันไม่รับมายังนั่นไม่ต้องบอกเบื่อชานวนมายัง <laughs> ทุกวันไม่ให้บุญนั่นอ่านกุรอานเบื่อชานกันหมดอ่านอ่า แต่นี่เมื่อเรามายังเราอ่านกุรอานเราทำบุญเราทำอิบาดัตนะ ต้องหลีกเลี่ยงนะต้องหลีกเลี่ยง Bermula ikhlas itu mubtada anung faham ikhlas nan adalah ia di dalam wara นะความอิคลาสบริสุทธิ์ใจของเรานั้นมามันก็ตกอยู่ในการวาโรการวาโรเป็นองค์ประกอบเหมือนกัน นะอะไรล่ะพี่น้องว่าวาโรล่ะ วาโรนี้ถ้าเล้งภาษาชาวบ้านเราเขาเรียกว่ากัดสันยึดถือสิ่งที่ดีที่สุดปราศจากความคลางแคลงเคลือบแคลงใดๆทั้งสิ้น อ่าเช่นเบียร์นี้ฮารัมปนอยู่มีเบียร์ฮาลาลปนอยู่เขาให้เรามา ถ้าฮุกมวาโรจริงๆเลยพี่น้องเขาไม่เอาเลย อ่านั่นแหละแต่ถามว่าเอาเอาได้ไหมเอาได้นั่นแหละเพราะอาจจะเป็นเบียร์ที่ฮาลาลก็ได้ มันปนกัน นี่น่านายโกคนนี้แหละเบียร์ที่ฮารัมของมันก็ยังน่าชานรู้ข้าวเหลือซึ่งว่าทุกเหล็กตายตรงท่าหมดเลย เบียร์ที่มันตัดยางก็ยังเบียร์ที่ฮาลาลก็ยังปนกันพอปนปั๊บมาถึงเอาให้เรา พอยืนให้เรานี่ถามว่าเราเอาได้ไหม เอาได้ เพราะขาดคะเนได้ว่าเบียร์ที่เขาให้ อาจจะมาจากเบียร์ที่ มันตัดยางมันค่ายาง อ่า แล้วคาดคะเนได้ว่าอาจจะเป็นเบียร์ทุกเบอร์เลยดี อ่าเนี่ย ก็ยังเอาได้ฮารุส แต่ถ้าวาโรล่ะ วาโรไม้เลยเลยไม่เอาเลยเลยนะเนี่ย เอ๊ะจำอยากจังนะที่ขึ้นไปตรงนั้น นะแต่ถ้าเคยขึ้นได้ไปอยู่ในจุดวาโรคือได้คะแนนเต็มสิบเลยเลยง่ายๆว่า นะนะ Dan bermula gemar itu mubtada anung fam gemar fam ปรารถนาที่เราสมควรจะปรารถนาให้มาก็คืออาโดลาอิโยดีดาลัมเตาบา อยู่ที่การเตาบัต อืม นะถามว่าปรารถนาต้องการอะไรมั้งฮะเตาบัตนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องปรารถนาให้มา เตาบัตหนึ่งมันสุนัตให้เราเตาบัตนะเมื่อที่เคยบอกแล้ว สองวาญิบเราจะต้องเตาบัต ที่วาญิบเรารู้ว่าเราผิดนั้นบาปนั้นบาปนั้นไอ้นั้นวาญิบต้องตอบัต แต่ถ้าเรานั่งนึกแล้วนึกแล้วนึกไม่ออกไม่รู้ผิดตรงไหนโนไม่รู้บาปตรงไหนอันนี้สุนัตในอิสติฆฟารสุนัตในทำการตอบัต นะนะ เดี๋ยวว่าอีตอบัตมันตีสุนัตคือเรานะคือในกรณีเรา นึกไม่ออกนั้นไม่รู้อะไรมั่งที่ผิดที่บาปอ่านี่ก็คือสุนัตไอตอบัตไปแล้ว นะนะบาปที่ฉันไม่รู้ที่ลืมเสียแล้วตัวนั้นเออนะพนันพนันพนัน Dan bermula kaya itu Allah Ta'ala บอกว่าสำหรับความรวยรวยจริงๆนั้น อ่าอยู่ตรงไหนรวยล่ะ Adalah ia di dalam memadakan dengan yang sedikit อ่านั่นรวยตัวเทพี่น้อง ก็คือมีความเพียงพอในสิ่งที่เราได้รับเล็กๆน้อยๆที่เรามีเล็กมีน้อยอยู่นี้ อัลฮัมดุลิลลาห์เราเพียงพอ อ่านั่นแหละคือตัวรวยแล้วอัลลอฮฺตะอาลาบอก แต่ถ้าหากว่ามีมาก็จริงพี่น้องแต่ว่านั่นแหละไม่ได้กินไม่ได้รับไม่ได้นอนไม่ได้ทำอิบาดัตเนาะต้องหยิกต้องลายดุนยากัน แสดงว่าอัลลอฮ์ว่านั้นยังจนอยู่เลยพี่น้องจนนี่ไม่พอไม่ใช่ไม่พอก็ต้องวิ่งหาอยู่เลยอ่า แต่นี้นะวิ่งเร็วห้าเร็วเคี้ยเร็วนะภาษาไม่เคยนั่นแหละเคี้ยภาษา ภาษีภาษาตามเรื่องตามเรา ได้มาเท่าใด เล็กๆน้อยๆนั้นมีความพอเพียงในสิ่งที่ตนมีเล็กๆน้อยๆนะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่านั่นแหละตุละกายโยนะนั่นแหละคือความรวย นะ อัลฮุรรุอับดุล คนเอกราชนี่ก็คิด ค่าเหมือนเป็นโลกทาน นะคนเอกราชก็คิดค่า ตีค่าให้เป็นอับดุลให้เป็นโลกทานเลยอีซาโตมาอาเมื่อใดคนเอกราชนั้นโตโม ละโมม อยากได้นะควรควาย นะอัลอับดูแต่ถ้าโลกทานนี้ นะฮุรรุนก็คิดเหมือนเป็นคนเอกราชเลย นะโลกธาตุก็จริง นะ โลกธาตุก็จริงแต่ว่าก็จะตีค่าให้เหมือนกับเป็นคนเอกราชอีซาโกนาอาเมื่อใดโลกธาตุนั้นมีความโกนาอา มีความเพียงพอในหัวใจ นะนะถึงเอกราชแต่ค่าเหมือนโลกธาตุถ้ายังละโมบ นะโลกธาตุก็จริงแต่ค่าก็คือเป็นคนเอกราชเมื่อใดเขามีความโกนาอานะเนี่ยมีความพอเพียง
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun.
<laughs>